โอ้คักแนว กินข้าวกับมิมแม่ ว้าด FC เอามิมมาให้ กินข้าวกับมิมครับยาคักเพิ่นเหี่ยวเพิ่นหิวข้าวคัก โอ้ยตุยน้ำหวานแซ่บๆนี่เพิ่นนะ ข้าวเหนียวซอนุชเอาให้กล่องหนึงกับหมูปิ้ง แต่ว่าบ่กิน มักกินข้าวกับมิม เออจังไดกินเป็น บ่เป็นเด้อหวานปานนี้
บางกระตุ้ยเอาข้าวเหนียว
สิกินอยู่
เว้ยเขาสิท้ายเขาสิขับรถเขาสิกู้แท้
กินหมูปิ้งบ่อยยับรถซื้อ เออ
ขอบคุณ FC มันเอามาให้สองถุงเลย
บ่
โอ้กินหลายเลย
กินบ่เป็นหรอกกินบ่เป็นหรอก
โอ้ หวาน ครับ
ก็เป็นยังไงกินเป็นอยู่
เมื่อเอามาให้แล้วข้าวเหนียวเตยคือเสียบเลย ครับ ตื่นเช้าท้องโอ้เดี๋ยวจะนอนบ่อยู่
มึงไปบอกไฟเด้อ
อืม คนน้ำเลย
บ่ของ บ่เป็นของผมดิ
ฮะ
บ่เป็นของผมดิของเจ้าดิ
ก็จะเป็นของไอ้อะ กินอยู่บ่
บ่ได้กินผมบ่ได้กิน รถไม่
เขาแม่ แต่บ่เป็นหยัง
ฮัก คือเก่า
ตืดตึม ตืดตืดตืดตึม
หมูทอดแซ่บว่ะ
บุญวาสนามาพ่อสาวเท่า ตกหลุมหักเจ้า ขอจะได้บ่ โอ้ย ขอบคุณนะครับ
ล้างมันแล้วรถ
วันที่18เด้อ 18พอกัน
มักเขาเศร้าไหม
เออ
ปล่อยเพลงวันที่18กันยา
แม่นแม่นแม่น
23ลองเครื่องเวทีสาวหน่อย คักปะยัง
เออ
โอ้มีหอดตัว คักเนี่ย
สาวน้อยเสดิร์ดแบนสาวน้อยเสดิร์ดแบนนี่พ่อเยจูบอกว่าลองวิเคราะห์ให้หน่อยลองพูดให้หน่อยวิจารณ์ให้หน่อย
หมูทอดครับ ขอข้าวเหนียวน้ำสอดนุดอยู่เทิงรถว่าหัน
บอสโจบอกว่า วิจารณ์ให้หน่อยกับลำเพลินที่เป็นเสดิร์ดแบนเนี่ยสิเป็นแบบใดมาซันมา
ไม่หัน
บอสโจโทรมาหา
เมืองยโส
เกือบชั่วโมงก็บอกถึงว่า
พี่น้องเพิ่งหูจักเลยเหรอ
เริ่มแตกขายไปเนาะคนเริ่มหูจักไปแล้ว น้อยเสด็จแบน
เพลงไหม
ซื้อติดตลาดก็ขายได้ตัวบ่นี่เพราะคุณภาพนี่มันมวนอยู่แล้ว
รถคันใหญ่ๆขี่สองคนดีครับพี่น้อง
วงการหมอลำสิทางสิเป็นแนวใดลองวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ให้ฟังหน่อยก็บอกวิเคราะห์ว่าเออวงนั้นวงนี้วงนี้ตามสไตล์ข่อยเนาะเออวงนี้สิเป็นแบบใดครับ
นี่จอดเติมน้ำมัน วันนี้ FC ก็เลยเอาน้ำมิ้มให้ใส่เพิ่นใส่ถุงมีหอดห้างมาสองถุง
วงนี้สิเป็นแบบใดบอสโจโทรมาถามผมก็วิเคราะห์ให้ฟังว่าเอ๊ะ
นี่ผมเลยล้างขวด
วงการหมอลำมันสิบ่เปลี่ยนไปหลายกว่าอย่างสี่วงการหมอลำจะไม่เปลี่ยนไปเยอะมาก
ให้ใส่ไว้ จังบ่เปลี่ยนจังบ่แตกเด้ ล้างขวดบางอย่างดีเลยครับนี่
โดยเฉพาะ หมอลำ top 5นี่จะไม่เปลี่ยน
เท ใส่แล้วครับมีหอดห้างเลยครับผม
สี่วงหลักก็ยังยืนอยู่
มีหอดห้าง
ไม่หลุดโผ บ่หลุดโผหมายถึงว่าวงอื่นก็สิขึ้นมายากอยู่เพราะ ประถมระเบียบสาวน้อยใจเกินร้อย ฐานแฟนคลับเยอะ ก็จะเป็นโซเชียล
ว่างนี่
หรือหน้าห้างหรือว่าเวลานำเสนออะไรออกไป
ตัว จากกินน้ำอะไรก็ใส่ถ้วยเท
มันจะมี reaction หรือว่า forward ต่อในกลุ่มหมอลำเหล่านี้ มาในปั้มการเปลี่ยนแปลงของหมอลำ
โจ
top 5ในฤดูกาลหน้า อาจจะบ่เปลี่ยนหลายอยู่ที่ว่าใครจะขึ้นจะลง
40 ปลาย
รูปแบบ ใครจะขึ้น
ไหมกำลังหาว
จะลง วงไหนสิมาอยู่
เพิ่นว่าบักพร้าวนี่
อันดับ3อันดับ 4 5 แล้วแต่
ยิ่งแก่ยิ่งมัน
ใครจะสลับแล้วแต่
รถคันใหญ่ขี่ได้สองคนเนี่ย
อยู่ในความคิดหรือว่าความมักความชอบของแต่ละ
ข้างหลังเสียผ้า
บอสโจเลยถามมาเฮ้ยวงนี้สิเป็นยังไงก็เลยมาบอกถึงว่า
สิห้างสิไม้บ่ใช่ประเด็นสำคัญเสียผ้าขอรับอาสา
สาวน้อยเสด็จเป็น ว่า เสด็จแบน ที่เป็นวง อินดี้ วง ที่
กับทั้งหลังเป็นของนอนพับบ่จากสาวน้อยเนี่ยสิเป็นแบบใด
พาเอื้อยลงจากคาน บอกคำเดียว
ก็บอกว่า
สั่นสั่น
มันเป็นการชิมลางหรือว่าเป็นทดลองตลาด
ลงมักสาวเท่าแห
การมันก็แตกต่างกับของค่ายไหทองคำเรคคอร์ด
ง สาวเท่ายอดฮิต
ที่ของนายห้างประหยัดประจักษ์ชัยเป็น
ทำอยู่ แต่บอสโจเขาอยู่อิงกับหมอลำไง แต่ว่าลักษณะมันคล้ายๆกันเหมือนลำไยเหมือนหลายๆคนที่บอสโจเขาคิดว่าเป็นการทดลองตลาด แต่ว่าเขาว่าอนาคตข้างหน้าเขาก็เลยบอกเลยว่าเอ๊ะเขาบอกพูดแต่ว่าบอสโจคิดอีหยังอยู่ แต่ว่าเขาคิดว่า
ต้องมีให้บอก
อาจจะมีเวที เป็นเบอร์วงเล็กวงใหญ่เหมือนกับสาธิตวงใหญ่เดือนเพ็ญวงเล็กก็ได้ในยุคนั้นในยุคของพญาคำเกิงเนาะอีซีอีสานเขาคิดว่าเอ๊ะพญาโจเจ้าอาจจะมีแนวคิดเฮ็ดวงหน่อยวงใหญ่ก็ได้ วงใหญ่ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงเล็กอาจจะเป็นเสดิร์ดแบนเป็นวงไซส์เล็ก ไปตามงานตามนั่นตามนี่ต่างๆ มีเวทีมีแสงสีเสียงที่เป็นครบ ตอนนั้นยุคนั้นเป็นอีซีอีสาน
ทีนี้ถ้ามึงโหลดอีกจังน้อยแต่ไล่ไปคือจะมีวิธี
สาธิตวงใหญ่เดือนเพ็ญวงหน่อยวงเล็กวงใหญ่สินะ
ไปพอเวทีเลยแสนกว่าบาทนั่นสิไหมไม่เดียว
มีความเป็นไปได้ เพราะว่าตอนอีซีอีสานมันก็มีหลายวงเด้
แม่นบอกตัวว่า
มันมีเพิ่นก็ถามให้เขาจ้างให้คือ
เมมณีวัน
อ้าว
เอพจนา เอพจนาเนาะ
เพิ่นหาบ่เป็นเด้
ก็จะมีโอเอ มีชันชัยจุตุรงค์ มีไผอีกเนี่ยล่ะ เดือนเพ็ญอำนวยพรสาธิตทองจันทร์มีบักหลายคนหนึ่ง
เนี่ยหันเราเว้าเปรียบเทียบให้ฟัง
ขอเคยไปวงเดือนเพ็ญในยุคของนั้นยุคตอนนั้น
โอ้ย
เคยไป
นี่แม่นล่ะ
วงเดือนเพ็ญเคยไปดูสาธิต เคยไปดูของเมมณีวัน เคยไปดูเอพจนา เคยไปดูโอเอบอกเขาเจ้ามีเป็นวงไผ่วงมันอยู่ในสังกัดของพญาคำเกิงก็คือ
อืม อิ่มไป
วงไอออริโอแล้วก็
ยิ้มหรอก
เมียนได้บัดเนี่ย
อีซี่อีสาน
อ่ะ
ไปย่างไป
ถ้าผู้ใดเกิดในเบิ้งหอดวงของพญาลุงโลดลุงโลด
นั่งอยู่บัด
สาวเท่ายอดฮิต
บาหอดแม่เบิดพี่น้อง
เครื่องฟลิกสตาร์ทติดง่าย
พิมพาพรสิริจังสิแหม่ ดอกรักดวงมาลาจินตลาพูนลาภผู้ใดทัน
ขาดองทอได สิขายน้ามา
หลายต่อหลายบัดได้บอกถึงพญาโจบัดนี้
แต่ง
ฝากในน้ำแน่ครับพี่น้องครับผลงานเพลงใหม่ของเพิ่นครับ
เขาคิดว่าเจ้าชิมลางตลาดลองเบิ่งเขาคิดว่าถ้าประสบความสำเร็จเขาว่ามันสิรุ่งมันจะไปของมันได้เพราะว่า
หักสาวข้าวแม่ ศิลปินหนุ่มโจยมนินทร์ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
จะไม่ประสบความสำเร็จแล้วย้อนว่า อย่างย้อนว่าเรามีฐาน
ในเครือสาวน้อยเพชร
มันมีฐานคน
ไม่
บ้านแพงครับ
ติดตามสำหรับมีคนฐานคนติดตามหลาย2 ล้านเนาะ2
มีฮันว่าสำเร็จไหมฮันว่า
ล้าน แล้วก็
สาวน้อย
เอา
จะมีเครือข่าย
สำเร็จแบบ
สำเร็จ
โซเชียลอีกเยอะแยะมากมาย
ที่เก่าละ FC หักแพงแบ่งปันคือเก่า
มันเห็นให้เฮ็ดหยังก็ได้สาวหน่อยนี่
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับคลิปนี้
ขยับเนี่ยก็เป็นกระแส